ก็นะคะในฐานะที่ครูเป็นคณบดีคณะบริหารธุรกิจนะคะก็คำแรกที่ต้องกล่าวก็คือยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่นะคะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกคนนะคะไม่ว่าจะสาขาไหนก็ตามที่เข้ามาในเก้าหลักสูตรของครูนะคะเพราะนั้นก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีแรกที่เราต้องเจอกันแบบนี้นะคะเนื่องจากว่าภาวะการของเชื้อไวรัสโควิดนะคะแต่ก็ทางมหาวิทยาลัยแล้วก็คณะก็มีมาตรการยังไงก็ตามเนี่ยก็ยังดูแลนักศึกษาของคณะบริหารธุรกิจนักศึกษาก็จะได้รับความรู้การเรียนรู้เหมือนเดิมนะคะก็ให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะคะก็แล้วเราก็คงได้มาเรียนตามปกติตอนนี้นักศึกษาคงต้องเตรียมตัวในเรื่องของการเรียนออนไลน์นะคะแล้วก็นักศึกษาจะต้อง เข้าพบนะคะหาช่องทางในการพบอาจารย์ที่ปรึกษาซึ่งตอนนี้เนี่ยอาจารย์ที่ปรึกษาก็จะมีในเรื่องของ คิว อาร์ Code ที่ให้นักศึกษาเนี่ยเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะก็ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไป สักก่อนหนึ่งแล้วเดี๋ยวมหาลัยก็จะกลับมาเนี่ยเรียนตามปกติก่อนอื่นก็อยากให้นักศึกษาเนี่ยลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของคณะบริหารธุรกิจนะคะเพื่อว่านักศึกษาจะได้รู้ว่าคณะบริหารธุรกิจมีอย่างไรเรื่องของการระบบการเรียนการสอนนะคะซึ่งเดี๋ยวในทาง สโมสรนักศึกษาเนี่ยนะคะจะถ่าย ทอดในเรื่องของคลิปอีกตัวหนึ่งที่เป็นเรื่องของการประถมนิเทศนะคะอันนี้เป็นคลิปที่ใหญ่ที่ละเอียดค่อนข้างละเอียดก็จะมีทั้งครูแล้วก็รองคณบดีทั้งสามฝ่ายก็จะได้มานำเสนอหรือเล่าอะไรต่างๆสิ่งที่นักศึกษาใหม่เนี่ยจะต้องรู้นะคะเบื้องต้นของคณะบริหารธุรกิจเนี่ยให้นักศึกษาได้ฟังไม่ว่าจะเรื่องของฝ่ายวิชาการก็คือเรื่องของการเรียนการสอนนะคะระบบการลงทะเบียนการเพิกถอนรายวิชาหน่วยกิตจำนวนเกรดเกรดต่างๆที่นักศึกษาจะต้องเอ่อได้รับในแต่ละเทอมเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่ที่นักศึกษายังมีสภาพการเป็นนักศึกษาอยู่นะคะสำหรับในรองคณบดีฝ่ายบริหารก็จะพูดคุยในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะต่างๆที่นักศึกษาจะได้รับนะต่อระยะเวลาสี่ปีนะคะหรือสองปีที่นักศึกษามาเรียนกับพวกครูเนี่ยนะคะส่วนในฝ่ายกิจการทั่วไปก็จะพูดถึงเรื่องของแนะนำสโมสรนักศึกษา ต่างๆนะคะว่าจะมีกิจกรรมที่ระหว่างเรียนอะไรบ้างนะในปีนี้อาจจะไม่มีปฐมนิเทศนะคะแต่ก็จะมีกีฬาสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยนะแล้ว ทางสโมสรนักศึกษาก็จะมีรุ่นพี่ที่ดูแลนักศึกษาทุกสาขาวิชาเป็นอย่างดีนะคะสำหรับในส่วนของครูเนี่ยเดี๋ยวครูก็จะแนะนำรองคณบดีแล้วก็ อาจารย์หัวหน้าสาขาฝ่ายต่างๆให้นักศึกษาได้รู้จักหน้าตาว่าครูหน้าตาอย่างไรนะรองคณบดีแต่ละฝ่ายหน้าตาอย่างไรหัวหน้าสาขาหน้าตาอย่างไรนะคะแล้วช่องทางในการนักศึกษาจะเข้ามาติดต่อได้นะคะไม่ใช่ว่าเราเรียนออนไลน์แต่นักศึกษาเข้ามาไม่ได้นะคะในพื้นที่นักศึกษาสามารถเข้ามาได้ตามปกตินะคะจะติดต่อฝ่ายทะเบียนฝ่ายกองคลังหรือติดต่อในส่วนสำนักงานคณะเนี่ยเข้ามาได้แต่ต้องมาตรการนะคะเว้นระยะห่างไม่ใช่มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรต่างๆนะคะในช่วงนี้แล้วก็ต้องมีการปิดหน้ากากอนามัยต่างๆนะคะเพื่ออันนี้ทำเพื่ออะไรคะเพื่อนักศึกษาจะได้ปลอดภัยนะเราก็ไม่รู้ว่าเชื้อไวรัสเนี่ยมันจะรุนแรงกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยนะพวกครูก็อยากจะให้นักศึกษาทุกคนของเราเนี่ยได้รับความปลอดภัยก็เป็นข่าวดีที่ว่า ในราชมงคลทั้งหมดมีที่เราที่ไม่มีใครติดเชื้อไวรัสเลยที่ผ่านมานะคะ ที่ปิดมาตั้งแต่เดือนมีนาคมเนี่ยอันนี้ถือเป็นมาตรการอย่างหนึ่งนะ ก็เชื่อว่าในปีนี้อาจจะเป็นปีพิเศษที่นักศึกษาใหม่เข้ามาอาจจะมีระบบระเบียบอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป แต่มันก็ไม่ได้ตลอดไปนะคะ มันเป็นช่วงระยะเวลานี้ แล้วนักศึกษาก็จะมีรุ่นพี่นะคะ ตอนนี้รุ่นพี่ก็มีช่องทางที่จะเข้าพบนักศึกษาอยู่นะคะ นักศึกษามีปัญหาอะไรก็สามารถผ่านอาจารย์ที่ปรึกษาผ่านครูได้นะคะ แล้วก็ผ่านรุ่นพี่ นักศึกษาก็สามารถเข้ามาในคณะได้นะคะ ในบางส่วนแต่คงไม่ได้ว่าเข้ามาแออัดกันเหมือนเดิมนะ ก็อยากจะฝากไว้ว่าถึงแม้ว่า เชื้อไวรัสจะมีผลกระทบต่อการเรียนการสอน แต่ในเรื่องของการเรียนเนี่ยมาตรการความเข้มข้นหรือรายวิชาที่ ทางอาจารย์แต่ละท่านจะให้นักศึกษาเนี่ยยังเหมือนเดิมนะคะ นักศึกษาเรียนในระบบตอนนี้จะไปเตรียมตัวในเรื่องของออนไลน์ว่าอาจารย์แต่ละวิชาจะสอนด้วยอะไรนะในตัวแอปอะไร เพราะว่ามันมีแอปหลายตัวใช่ไหมคะ มีทั้ง Zoom ทั้ง Google Classroom อะไรอย่างเงี้ยนักศึกษาตกลงกับอาจารย์นะคะว่าจะเรียนแบบไหนให้ดีนะคะ แล้วก็ต้องสามัคคีกัน แล้วก็ต้องเป็นทีมนะ ตอนนี้นักศึกษาก็ต้องร่วมกันในในกลุ่มต้องรู้จักเพื่อนๆนะในห้องว่านะใครเป็นยังไงนะคะ เพราะนั้นสิ่งที่จะเรียนได้ดีที่สุดเนี่ยนอกจากอาจารย์แล้วยังเพื่อนๆในห้องเนี่ยจะช่วยได้รุ่นพี่สโมสรนักศึกษา แล้วก็รุ่นพี่ที่อยู่ในสาขาของนักศึกษาเนี่ยจะช่วยนักศึกษาได้นะคะ มีมีมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาทุกฝ่ายได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะคะที่ครูต้องบอกว่ายินดีครั้งหนึ่งนะที่นักศึกษาได้เลือกในสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียง แล้วการที่นักศึกษาเรียนที่นี่นะจบไปนักศึกษาก็ได้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คิดว่านักศึกษาเลือกในสถาบันการศึกษาที่ถูกที่สุดแล้วนะคะที่ดีที่สุดด้วยนะคะ ก็เชื่อมั่นว่าเมื่อนักศึกษามาอยู่กับครูแล้วเนี่ย นักศึกษาก็คงจะได้รับความรู้นะคะ แล้วก็จบไปออกไปเป็นบัณฑิตในสี่ปีข้างหน้า หรือสองปีข้างหน้าสำหรับนักศึกษาเทียบโอนเนี่ยนะคะ ได้เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพแล้วก็ทำงานตรงตามที่สถานประกอบการต้องการ แล้วก็คงได้ทำงานในอาชีพที่นักศึกษาใฝ่ฝันนะคะ ในสี่ปีก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอดทนนะคะ แล้วก็ตั้งใจในการศึกษาหาความรู้ ให้ดีนะคะ ในรายวิชาต่างๆ เพราะว่าถ้านักศึกษาเนี่ยสงสัยในเรื่องอะไรเนี่ยสามารถสอบถามได้เลยนะคะ อาจารย์ที่นี่เนี่ยมีความเชี่ยวชาญในแต่ละศาสตร์เนี่ยมาในระยะเวลาหลายสิบปีนะคะ ก็เชื่อมั่นว่า อาจารย์ทุกท่านเนี่ยพร้อมนะคะ ที่จะมอบความรู้ให้กับนักศึกษาทุกคนนะคะ เป็นอย่างดีนะคะ อันนี้ก็ครูฝากเอาไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสเราคงได้มาเจอกับตัวเป็นๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอต้อนรับแล้วก็กล่าวยินดีนะคะ แล้วก็ ฝากนักศึกษาทำการบ้านตอนนี้นะคะ เราจะเปิดวันที่ สิบสาม แล้วเนี่ย ตอนนี้ในเทอมในอาทิตย์หน้าเนี่ยนักศึกษาก็ติดต่ออาจารย์ที่ปรึกษาให้ดีนะคะ ตกลงกันให้เรียบร้อยว่าจะเรียนยังไงอะไรที่ไหนนะคะ แล้วมีปัญหาอะไรพวกครูก็พร้อมที่จะ ให้ความช่วยเหลือในทุกด้านนะคะ มีปัญหาอะไรติดต่อได้ที่คณบดีนะครูก็นั่งอยู่ที่สำนักงานคณะค่ะนะคะ ไม่ทราบก็ถามพี่ๆถามเพื่อนๆถามยามแม่บ้านเนี่ยรู้จักหมดนะคะก็ทุกคนพร้อมจะให้ความช่วยเหลือนักศึกษานะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราเจอกันในในการปฐมนิเทศที่ทางสโมสรนักศึกษาเนี่ยทำอีกชุดหนึ่งที่เป็นชุดใหญ่นะคะ อันนี้ครูขอแค่กล่าวต้อนรับเบื้องต้นก่อนนะคะค่ะก็ขอบคุณมากนะคะทุกคนค่ะยินดีด้วยค่ะ